คกลาง ประวัติความเป็นมาของยุคกลาง สมัยกลางหรือยุคกลาง อังกฤษ Middle Ages คือช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ยุโรป ตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 5 ถึงคริสตศตวรรษที่ 15 โดยปกติแล้วเริ่มนับตั้งแต่การล่มสลายลงของจักรวรรดิโรมันตะวันตก การสิ้นสุดของสมัยคลาสสิก จนถึงจุดเริ่มต้นของสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา และยุคแห่งการสำรวจซึ่งเป็นยุคที่นำไปสู่สมัยใหม่ในเวลาต่อมา สมัยกลางคือช่วงเวลาตรงกลางของกระบวนการเปลี่ยนผ่านในประวัติศาสตร์ตะวันตกคือ สมัยคลาสสิก สมัยกลาง และสมัยใหม่ นอกจากนี้สมัยกลางยังถูกแบ่งออกเป็นสามช่วงเวลาคือ ต้นสมัยกลาง Early Middle Ages สมัยกลางยุครุ่งโรจน์ High Middle Ages และปลายสมัยกลาง Late Middle Ages นิรุกติศาสตร์และการแบ่งช่วงเวลา สมัยกลางเป็นหนึ่งในสามยุคหลักตามแบบแผนนิยมทั่วไปในการศึกษาประวัติศาสตร์ยุโรป ได้แก่อารยธรรมคลาสสิคหรือสมัยคลาสสิก สมัยกลางและสมัยใหม่เลโอนาร์โด บรูนีคือนักประวัติศาสตร์ท่านแรกที่ใช้การจัดแบ่งช่วงเวลาทั้งสามนี้ในงานประพันธ์ ประวัติศาสตร์แห่งชาวฟลอเรนซ์ History of the Florentine People คริสต์ศักราช 1442 ของเขาคำว่า สมัยกลาง ปรากฏครั้งแรกในภาษาละตินปีคริสต์ศักราช 1469 ในคำว่า Media Tempestas Media Tempestas แปลว่า มัชฌิม ฤดูกาลใช้ในช่วงแรกมีหลากหลาย เช่น เมดิอุมอเอวุมอ Medium Aevum แปลว่า สมัยกลางพบบันทึกครั้งแรกในปีคริสต์ศักราช 1604 หรือเมดิอาเชคูลา Media Saecula แปลว่า สมัยกลางพบบันทึกครั้งแรกในปีคริสต์ศักราช 1625 การแบ่งช่วงเวลาออกเป็นสามสมัยกลายมาเป็นมาตรฐานสากล เมื่อนักประวัติศาสตร์ชาวเยอรมันนามว่า คริสตอฟ เซลลาเรียส ตีพิมพ์ประวัติศาสตร์สากลแยกเป็นสมัยโบราณ สมัยกลางและสมัยใหม่ Universal History divided into an Ancient, Medieval, and New Period ในปีคริสต์ศักราช 1683 ซึ่งภาษาอังกฤษเป็นเพียงภาษาหลักที่ยังคงพหุรูปแบบเช่นนั้นไว้ดังเดิม ศิลปะยุคกลางประมาณคริสต์ศักราช 300 ถึงคริสต์ศักราช 1300 ความเจริญทางด้านศิลปะในยุคกลาง เป็นการสร้างสรรค์โดยวัดและคริสตศาสนิกชน ซึ่งมีความมั่นคงทางเศรษฐกิจและศิลปวิทยา ศิลปะของคริสตศาสนาจึงเจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะสิ่งก่อสร้างที่เกี่ยวกับวัดคาทอลิก มีลักษณะแตกต่างกันออกไปตามแต่ละท้องถิ่น แต่ส่วนใหญ่สิ่งก่อสร้างจะมีขนาดเล็กลง นิยมสร้างด้วยหินและปูผิวด้วยอิฐ สร้างสุสานด้วยการเจาะหินหน้าผา กลุ่มศิลปะที่อยู่ในยุคกลางได้แก่ ศิลปะโกธิกสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา ศิลปะบารอกและรอกโกโก ศิลปินเอกจิตรกรเอกแห่งยุคกลาง ยุคเรอเนสซองส์ เรอแนสซองส์ หรือยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาเป็นช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมในทวีปยุโรป เกิดขึ้นระหว่างศตวรรษที่ 14 ถึง 16 เป็นจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมยุคใหม่ มีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงทุกด้านทั้งวิทยาศาสตร์ ศิลปะการเมืองและศาสนาคำว่าเรอแนสซองส์แปลว่าเกิดใหม่หรือคืนชีพในทางศิลปะหมายถึงการนำเอาศิลปะกรีกและโรมันโบราณกลับมาศึกษาฟื้นฟูและพัฒนา โดยมุ่งความสนใจที่ความสวยงามในสรีระของมนุษย์ มิติของภาพสีและแสงในงานประติมากรรมและจิตรกรรมให้สมจริง จนมีความเจริญรุ่งเรืองทางศิลปะมากที่สุดยุคหนึ่งในประวัติศาสตร์ มีศิลปินผู้เต็มไปด้วยพรสวรรค์และความสามารถอันยิ่งใหญ่จำนวนมากช่วยกันสร้างผลงานศิลปะที่งดงามน่าทึ่งให้เราได้ชื่นชมด้วยความอิ่มเอมใจ เลโอนาร์โด ดาวินชี ลีโอนาร์โด ดาวินซิ ดาวินชี เป็นศิลปินผู้มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งยุคเรอเนสซองส์ เกิดที่หมู่บ้านวินซิใกล้เมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีเมื่อปี 1452 เขาเติบโตและเรียนศิลปะที่บ้านเกิดจนมีอายุได้ 20 ปีจึงได้เป็นศิลปินมืออาชีพอย่างเต็มตัว เริ่มมีผลงานที่ฉายแววความเป็นอัจฉริยะด้านศิลปะด้วยภาพ Adoration of the Magi ก่อนที่จะออกจากฟลอเรนซ์ไปอยู่ที่เมืองมิลานในปี 1482 ดาวินชีทำงานอยู่ที่มิลานนานถึง 17 ปีพร้อมกับสร้างผลงานชั้นยอดมากมาย 2 ไมเคิลแอองเจโล มิเชแลงเจโล ไมเคิลแอองเจโลเป็นทั้งจิตรกรประติมากรและสถาปนิกเป็นศิลปินผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคเรอเนสซองส์ทัดเทียมกับเลโอนาร์โด ดาวินชีเขาเกิดเมื่อปี 1475 ที่เมืองอาเรซโซ ประเทศอิตาลี แต่ไปเล่าเรียนและเติบโตที่เมืองฟลอเรนซ์ อายุ 15 ปีก็เริ่มมีผลงานด้านประติมากรรม ปี 1497 เดินทางไปทำงานที่กรุงโรมและเมื่ออายุ 24 ปีไมเคิลแอองเจโลได้สร้างงานประติมากรรมชิ้นสำคัญของโลกคือไพต้าเขากลับมาที่ฟลอเรนซ์ในปี 1499 คราวนี้เขามีโอกาสทำงานชิ้นสำคัญที่ค้างเติ่งมาเกือบ 40 ปีคืองานแกะสลักรูปเดวิด เขารับงานนี้ตอนอายุ 26 ปีใช้เวลาราว 4 ปีจึงแล้วเสร็จและกลายเป็นผลงานที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของเขา ดนตรียุคกลาง สังคมในยุคกลางมีความประณีตและหรูหรามากขึ้น จากอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติที่หลากหลาย ดนตรีเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อผู้คนซึ่งดำรงชีวิตในสมัยกลาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกขุนนาง ยุคกลางเป็นยุคของอัศวินผู้กล้าและสตรีที่สูงส่ง อัศวินจะหลงรักและชื่นชมเจ้าหญิงผู้สูงศักดิ์ ยุคนี้จึงมีจินตนาการแบบโรแมนติกนั่นเอง และการมีความรักอันสูงส่งนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง หมายเหตุเหมือนข้างต้นจะพบมากในวรรณคดียุคแรกเริ่มเช่นเบวูฟ สิ่งสำคัญสำหรับอัศวินไม่ใช่การต่อสู้เพียงเพื่อชัยชนะ แต่อัศวินยังต้องสามารถเล่นดนตรีและเต้นรำได้อีกด้วย นอกจากนี้นักดนตรีในยุคกลางยังเป็นผู้เล่นเครื่องดนตรีต่างๆด้วยเช่นกันอาจเป็นนักดนตรีเร่ร่อนหรือกวี เครื่องดนตรียุคกลางที่เก่าแก่ที่สุดก็คือเสียงของมนุษย์ การเผยแผ่ศาสนาคริสต์ในยุคมืด Dark Ages และในช่วงต้นยุคกลาง Middle Ages ก่อให้เกิดบทสวดไฮม์และบทเพลงทางโลกขึ้นโดยออร์แกนที่เล่นในโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดย้อนกลับไปได้ถึงศตวรรษที่ 8 คริสต์ศักราช 700 ถึง 709 และเครื่องดนตรีในยุคกลางหลายชนิดก็เป็นต้นกำเนิดของเครื่องดนตรีสมัยใหม่ ประเภทของเครื่องดนตรีในยุคกลาง มีเครื่องดนตรีหลายชนิดในยุคกลางที่สามารถจัดประเภทได้ดังนี้ เครื่องเป่าหมายถึงเครื่องดนตรีที่สามารถเป่าได้เหมือนทรัมเป็ตหรือบาพิเป้ เครื่องสายหมายถึงเครื่องดนตรีที่เล่นด้วยคันชักหรือใช้ดีดเครื่องเคาะหมายถึงกลองและเบลประเภทต่างๆ เครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้ว เครื่องสายในยุคกลางฮาร์ป ฮาร์ปเริ่มปรากฏขึ้นครั้งแรกในยุคกลางของยุโรปในช่วงศตวรรษที่ 8 มีความยาวประมาณ 30 นิ้วใช้สำหรับเล่นเดี่ยวและบรรเลงร่วมกับเครื่องดนตรีอื่น และได้รับความนิยมอย่างยิ่งสำหรับเล่นประกอบการร้องโคลงกลอนและบทกวีเทิดทูน เครื่องดนตรีประเภทฮาร์ปฟอที่เก่าแก่ที่สุดมาจากไอร์แลนด์และอังกฤษ ฟิดดิลอ ฟิดเดิลหรือวีล เป็นเครื่องสายที่มี 5 สายตามแบบมาตรฐานทั่วไป เป็นบรรพบุรุษของไวโอลและไวโอลินยุคปัจจุบันเครื่องดนตรีมีขนาดที่หลากหลาย รวมถึงจำนวนสายและการตั้งเสียงด้วย เล่นโดยใช้คันชักหรือใช้ดีดปกติมักใช้วางไว้ใต้คางหรือช่วงแขนง่ายต่อการเคลื่อนไหวและเป็นหนึ่งในเครื่องดนตรีที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เครื่องเป่าในยุคกลางฟอลูทอ ฟลูต หน้าตาคล้ายฟอลูทอสมัยใหม่ในยุคกลางเล่นโดยนักดนตรีเร่ร่อนทรัมเป็ตเครื่องเป่ารูปร่างยาวทำจากโลหะ โดยปกติจะประกอบด้วยสี่ส่วนมักใช้เล่นในแฟนแฟร์หรือปาแจนใช้ป่าวประกาศหรือเหตุการณ์สำคัญขลุ่ยเรคอร์เดอร์ เรคคอร์เดอร์ เป็นเครื่องเป่าที่มีรูปร่างคล้ายขลุ่ยไม้ มีท่อลมภายในกลวงมีขนาดที่หลากหลายมักเล่นสอดประสานด้วยกันหลายๆชิ้นในยุคเรเนอซองส์ของเยอรมันนั้น เรคอร์เดอร์มีชื่อว่าบล็อกโฟลตในฝรั่งเศสเรียกฟลูตเอเบกและในอิตาลีเรียกฟลอโตโดเช่ซึ่งต่างก็ต้องคาบปลายข้างหนึ่งไว้ที่ปาก ต่างจากฟอลูทอที่วางไว้แนวขวางแล้วเป่าในภาพขวาเรียงจากขวาไปซ้ายได้แก่พิคโคลีโน โซปรานิโน โซปราโน อัลโต เทเนอร์และเบสรีโคเดอร์ไพป์ เป็นเครื่องเป่าที่มีโครงสร้างเรียบง่ายที่สุด โดยปกติจะมีแค่3รูแบ็กไพป์ บาพิเป้ เป็นเครื่องดนตรีโบราณมีหนังแพะหรือแกะเป็นส่วนประกอบครัมฮอร์น ครุมฮอร์น เป็นเครื่องเป่าชนิดมีลิ้นให้เสียง buzzing nasal tone เสียงหึ่งๆขึ้นจมูก ชื่อของมันหมายถึงฮอร์นที่มีรูปร่างโค้ง เริ่มเป็นที่รู้จักกันทศวรรษที่ 1400 ในภาพกลางจากซ้ายไปขวาได้แก่โซปราโน อัลโต เทเนอร์ และเบสครุมฮอร์น เครื่องดนตรีประกอบจังหวะในยุคกลาง กลองทำจากต้นไม้ที่ข้างในเป็นโพรงดินเหนียวหรือโลหะหุ้มด้วยหนังของสัตว์บางทีก็เรียกแทมบูไรกลองเริ่มใช้กันแพร่หลายในช่วงศตวรรษที่ 12 เพื่อให้จังหวะประกอบการร้องและการเต้นรำฉับคู่ ไซมบาล ทำจากแผ่นโลหะกลมและบางเว้าเข้าในกู่งอกิ่ง ไทรแองเกิล ถือกำเนิดขึ้นในศตวรรษที่ 14 แทมบูรีนอ แทมบูรีน ตามประเพณีแล้วเป็นเครื่องดนตรีของผู้หญิง เครื่องดนตรีในประเภทนี้ได้แก่เคทเทิลดรัม เบล ไซมบาลเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ในวงอองซองเบลทุกชนิด เครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้วออร์แกน ออร์แกน ตามโบสถ์จะมีออร์แกนขนาดใหญ่ซึ่งมักจะใช้ผู้เล่นถึงสองคนนอกจากออร์แกนประจำโบสถ์ขนาดใหญ่แล้ว ในยุคกลางยังมีออร์แกนขนาดเล็กสองชนิดคือออร์แกนแบบพอร์เททีฟ มาจากคำว่าพอร์เททัมในภาษาละตินที่แปลว่าสามารถหิ้วไปมาได้ มีขนาดเล็กจนสามารถหิ้วไปมาได้ โดยจะมีแถบผ้าคล้องรอบคอผู้เล่น ส่วนมือซ้ายจะควบคุมที่สูบลมในขณะที่มือขวาจะกดลิ่มต่างๆที่ต่อเข้ากับท่อแต่ละท่อและออร์แกนแบบโพสิทีฟ มาจากคำในภาษาละตินว่าโพซิทัมที่แปลว่า วาง ซึ่งต้องวางไว้บนโต๊ะเพื่อเล่น โดยต้องมีผู้ช่วยเพื่อควบคุมท่อลม กวียุคกลาง 1. เลโอแนง ลีโอนิน ประมาณคริสต์ศักราช 1130 ถึง 1180 2. เพโรแตง เปโรตินหรือเปโรตินุส แมกนัส ประมาณคริสต์ศักราช 1160 ถึง 1220 จาคาโป ดาโบโลญญา แจกาโป ดาโบโลญญา 3. ฟรานเชสโก ลานดินี ฟรานสโก แลนดินี ประมาณคริสต์ศักราช 1325 ถึง 1397 4. กิโยมาโช กิลาอูม เดอมาโช ประมาณคริสต์ศักราช 1300 ถึง 1377 ฟิลิปเป้ เดอวิทรี ฟิลิป เดอวิทรี 5. โซลาชอ โซเลต 6. เปาโล ดาฟิเรนเซ ปาโอโล ดาไฟเรน จัดทำโดย นายชยานนท์ อิ่มแก้วเลขที่ 3 นายธวัชชัย พรหมมาศเลขที่ 8 นายธีรพงษ์ บัวทองเลขที่ 9 นายนันทพงษ์ กุณาเลขที่ 10 นายพลพัฒน์ จิตจำนงเลขที่ 11 นายวรพจน์ สมหวังเลขที่ 12 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/3 นำเสนอ อาจารย์ ชัยวัฒน์ เกตจันทร์ อาจารย์วงโยตัวน้อย